โทษของน้ำอัดลมมีมากกว่าที่คุณคิด น้ำอัดลมนะคะ เครื่องดื่มยอดนิยมเลยที่สามารถเนี่ยหาซื้อดื่มได้ง่ายนะคะ ตามท้องตลาดทั่วไป ช่วยให้รู้สึกคลายร้อน คลายความกระหายน้ำและรู้สึกสดชื่นได้นะคะ แต่โทษของน้ำอัดลมเนี่ยก็มีโทษเช่นกันนะคะ ดังต่อไปนี้เลยนะคะ ข้อที่ 1 คือโรคอ้วนน้ำหนักขึ้นนะคะ น้ำอัดลมเนี่ยน้ำตาลเนี่ยเป็นส่วนผสมอยู่มาก โดยมีปริมาณนะคะ น้ำตาลประมาณ 30-45 กรัมเลยนะคะ ซึ่งปริมาณน้ำตาลที่เราควรบริโภคต่อวันนะคะ ก็คือไม่ควรที่จะเกิน 24 กรัมนะคะ หรือ 6 ช้อนชาเองนะคะ แต่ว่าน้ำอัดลมเนี่ยก็ปาไปแล้วนะคะ 30-45 กรัมเลยนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ข้อที่2นะคะ เป็นแผลในกระเพาะอาหารนะคะ เพราะว่าน้ำอัดลมนะคะ มีฤทธิ์เป็นกรดสามารถกัดกร่อนได้ โดยมีค่า pH นะคะ อยู่ที่ 3-5 นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าที่มีความเป็นกรดเนี่ยสูงนะคะ ซึ่งกรดตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดการอักเสบนะคะของเยื่อบุกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะ เกิดโรคกระดูกพรุนค่ะ เนื่องจากน้ำอัดลมนะคะ มีกรดฟอสฟอริกนะคะ เป็นส่วนประกอบมากนะคะ จึงเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อภาวะแคลเซียมนะคะ ในเลือดลดต่ำลง นอกจากนี้นะคะ ก็ยังส่งผลทำให้ฟันผุนะคะ นอนไม่หลับ โรคหัวใจ แล้วก็หลอดเลือดนะคะ ถ้าเกิดทางที่ดีเนี่ย รักษาสุขภาพนะคะ เราเนี่ยก็ควรที่จะเลือกดื่มน้ำเปล่านะคะ ดีที่สุดต่อสุขภาพแล้วนะคะ